ทุกรายได้นะครับจะเริ่มต้นจากปลายนิ้วของเพื่อนๆทุกคนนะครับ เริ่มจากปลายนิ้วของทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการสร้างรายได้อาจจะไม่ใช่การทำงานแบบที่เคยทำอีกต่อไปนะครับ อาจจะกลายเป็นการมาสร้างคอนเทนต์ การมาสร้างเนื้อหาสาระที่มีคุณค่ามีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเรานะครับ ได้เข้ามาชมให้เข้ามาดูนะครับ ยิ่งใครทำได้มีความแตกต่าง มีความน่าสนใจก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการที่จะมาสร้างรายได้ได้นะครับ อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าเริ่มต้นจากปลายนิ้วของเรานะครับ ก็คือปลายนิ้วที่กดไปที่เครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ ที่กล้องโทรศัพท์ของเราถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งถ่ายอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ทำเป็นคอนเทนต์ออกมา เริ่มจากการใช้ปลายนิ้วของเรากดถ่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปลายนิ้วของเรานะก็ไปตัดแต่งต่อเติมใส่ข้อความอะไรต่างๆนะครับ ใส่สติกเกอร์ใส่ลงไปเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เมื่อพอใจแล้วนะครับ เราก็ใช้นิ้วนี่แหละ พิมพ์ข้อความพิมพ์คอนเทนต์เรียกว่าพิมพ์แคปชั่นลงไปนะครับกำกับแต่ละอันนะครับใส่แฮชแท็กลงไป ก็ใช้ปลายนิ้วนี่แหละแล้วก็กดโพสต์ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับรายได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรายได้หรือว่าเงินนะครับ อาจจะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ อาจจะเป็นเซนหรือว่าเป็นศูนย์แต่ว่าเราก็มันคงไม่เป็นศูนย์ตลอดไป เราอาจจะได้รับสิ่งนี้นะครับจากที่เป็นรายได้ในอนาคตก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากการที่เราใช้ปลายนิ้วของเราให้เกิดประโยชน์ใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งของเราใช้ที่ตั้งโทรศัพท์มีก็ได้ไม่มีก็ได้เอาตั้งตรงนั้นตรงนี้เนาะแล้วก็ใช้ปลายนิ้วของเราเนี่ยสัมผัสลงไปตั้งแต่เริ่มถ่ายเริ่มตัดต่อเริ่มพิมพ์ข้อความเริ่มกดโพสต์ลงไป รายได้ก็เกิดขึ้นจากปลายนิ้วของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เปิดโหมดมืออาชีพก็อาจจะมีแรงบันดาลใจเพิ่มมากขึ้นสำหรับการเข้ามาทำงานในสายครีเอเตอร์ของเราต่อไปนั่นเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ